สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะมื้อนี้สาวทองก็สิมากินตำมักกะโรนีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะสาวทองก็สิมากินตำมักกะโรนีเนาะตอนนี้อยู่เฮือนสาวทองเองพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ลูกชายของสาวทองเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันบ่กินน้ำแม่บ่ลูก สาวทองก็สิมากิน มื้อนี้กินอยู่เฮือนเฮาเองเนาะพ่อแม่พี่น้องกินคนเดียว บ่กินน้ำแม่บ่ลูก
แซ่บอ่ะ
ครับ
เออกินดูมาให้กินดูมาให้คือบ่มีผักกะหล่ำ
มากินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สะท้องก็กินกับลูกชาย ลูกชายสาธิต มามากินน้ำแมว อืม ตัวเปิดตู้เย็นบ่
ได้แบบแดง
กินตำเนาะ ผักบุ้งก็เหี่ยวอะ ก็ยังแซ่บอยู่เนาะแซ่บบ่
แซ่บ ผักบุ้งนะแซ่บ
หืม
ผักบุ้งแซ่บ
ผักบุ้งแซ่บ แซ่บก็กินลูก คนคนลาวเขาห้องว่านุ้ยเออเนาะแม่นบ่ แต่คนไทยเรียกว่ามักกะโรนี ตำมักกะโรนี แม่นบ่ ผมเริ่มยาวอีกแล้ว
เจ๊
คือดำใช่ลูก
สาม
ไปตากแดดเนาะ ตากแดด
แม่พา แม่พาจากแดดเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> แม่รู้บดำเนี่ย
โอ้โห
เอา บุญแม่
แม่ได้ครีมกันแดด
ลูกลูกกำปิ๊กปี <laughs> แม่นบ่แม่พาตากแดด ลูกไปตากเองแม่นบ่ ขี่รถเล่นเบิดมือเนาะ
ไม่ขี่มัน
มีมื้อนี้แหละบ่เห็น บ่เห็นไป บ่เห็นไปอัน
ได้ปะ
นี่เนาะ แซ่บล่ะ แซ่บบ่ล่ะ
แล้ว อาจารย์บ่มากินน้ำเนาะ
ปะจอยนอนเนาะ
มากินข้าวกลาง
มียังกินในตู้เย็นฮะ มีบ่ คือสิบ่มีเนาะ <laughs> กินแล้วแรงเลยแล้วเนาะลูก บ่มีได้กินเด้อ แซ่บบ่ มักแห้งบ่ตำ มักอยู่บ่ตำแบบ ใส่ขยะเด้อลูก กินสองคนกับลูกชาย อยู่เพื่อนสองคนเนาะ แม่นบ่ลูก
แม่น
อยู่สองคนแม่ลูก คนละสีเลยลูก <laughs> คนละสีเลยลูกกับแม่ ในตู้เย็นเขามีผักหยังบ่มีบ่ บ่มีเนาะ กินตำ
ผักบุ้งบ่
หืม ผักบง
มักกะโรนีเหนียวแห้ง
กินบ่ ตัวนี้ ถ้าบ่กินแม่กินได้
เรากินไก่
ฮะ
มันกิน
บ่กินบ่ ตีนไก่พ่อแม่เนาะ
มันบ่ขาว
อืม แซ่บ
หน่อไม้
อืม ฮ้อนอยู่เฮือนเนาะ เปิดพัดลมก็ฮ้อน
เปิดเบอร์หนึ่ง เปิดเบอร์สาม เปิดเบอร์สามยันยันพี่น้อง
ลึกไรเนาะเสียงมันดังบ่
อืม แม่น
พัดลมพัดลมให้ชื่อให้ลูก
กู
ให้ชื่อให้พัดลม
เดี๋ยว
ลุงบุญบ่ จำไม่ได้บ่
ทำละ ไปเชื่อ
ลุงบุญ ลุงบุญชื่อให้เนาะ ตอนแรกก็ แรงก็เอาเขาไปในห้อง ตอนเช้าก็เอาออกมาเนาะ เพื่อนบริติดฝ้ามันเลยห่อนนะ แบบลมพัดแห้งๆกับแบบแหมๆเนาะแหมบ่ ห่อนเนาะ ในห้องในห้องลูกห่อนอยู่บ่
วัด
อ้าวแม่คือติดฝ้าอยู่มันคือห่อนแดดช่องบ่
ไม่ไปยังเหรอ
ฝ้าเลย แดดในเฮือน ก็คือ น้องสถิตเพิ่นก็มักกินเผ็ดพ่อแม่พี่น้อง มักบ่ บ่เผ็ดเพิ่นก็บ่กินเหลือ มันบ่แซ่บอ่ะ เหมือนบ่ลูก
ไป
มากินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตำมักกะโรนี ภาษาลาวเขาห้องว่า บางคนก็ว่าข้าวเปียกข้อไก่ บางคนก็ว่าอะไรอย่างว่า
กับเปียกคอไก่
นุ้ยบ่ เขาว่า ตำนุ้ยเหรอ แต่ท้องก็บ่ฮู้หรอกได้ยินเพิ่นเว้า แต่ท้องก็สั่งมีแต่ว่าสั่งตำมักกะโรนีว่ะเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านตะกี้ก็บ่เคยกิน ว่านี่เขาห้องอีหยัง เพิ่งซื้อกินแบบ ตอนอยู่ประเทศไทยเนาะเคยกิน กินบางเรื่องแพงบ่ แพงบ่ มาเด้อ
กินอะไรกันน่ะ
กินตำ
กระจอยก็มาเดี๋ยวเนาะพี่น้องละ
ตำ ป้าจอยก็มาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ไปสู้หัวหยอก
มาจอยก็หย่องละ เอาหย่องละ ป้าจอยบอกกล้าเขากล้องแล้วพี่น้องละ
เบิ่งเพิ่นเว้าป้าเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ป้าจอยกับหัวหยุ่งเนาะเพิ่นว่า ป้าจอยนี่ก็คือนางเอกบาบุญ ชื่อเพิ่นบ่แม่นชื่อจอยดอกพ่อแม่พี่น้องชื่อเพิ่นชื่อภูมิ
ครูมี
แต่เพิ่นจอยเนาะ ก็เลยห้องป้าจอย ถ้าห้องก็เขาเขาก็ห้อง ห้องยายอ้วน
อืมเจ้าอ้วนเนาะพี่น้องละ
แม่น เขาห้องยายอ้วน
อ้วนแต่หางามเนาะพี่น้องละ
อืม
ทักทักมาจีบได้เลยพี่น้อง
น่ะ คุณน่าลูกชายคอยเปิด <laughs>
รีวิวแม่ด้วย
ลูกชายคอยว่าอ้วนแต่งามนะว่ะทักมาจีบได้เนาะพี่น้องว่ะโอ้ย น้ำให้แม่กินนะลูก
เดี๋ยวมามาชวนกินนี่แหละ
มานะแม่
ชวนกินตามมัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นกลับมาท่านพอดีพ่อแม่พี่น้องดีเลย
เกือบกินเบิด
ดีเลยสะท้องกับน้องสาธิตกินบ่เบิด <laughs> ดีเพิ่นมาก่อนเนาะ
น้ำ
มาแต่
น้ำเนาะ
ได้ขนมถุงใหญ่แท้
ฝันน้องทิพย์กินแน่
มา
อืม
สิใหายเจ้ามา จำให้กินแต่เอานี่มาเมียกินแก้เผ็ดเหรอ
อ๋อ
มากับผู้ดีเลยก็ต้องชวนเลยตำถาเลย
กินเลยแล้ว
แม่น
ถ้าเผ็ด ขนมมาแก้เผ็ดเป็นไงถุงบักไงยังเพิ่นเนาะ
บาบุญซื้อมาให้
ถ้าเพิ่นขายเป็นถุงเพิ่นขายถุงเท่าใดได้เนาะ
บ่ฮู้แล้ว บาบุญมันซื้อมาให้นั่น
ฮานามิบ่ เบิ่ง
ให้ป้ากินกับหลานเลยแหละ
อ๋อ ฮานามิ แม่นบ่ฮานามิเขาเก็บกุ้งบ่แม่นบ่
แม่น
เขาห้องอ่านบ่เป็นหรอกว่าไปเชื่อ
ว้าย
เข้าตามรูปมัน บ่เป็นหนังสือหรอก เพราะว่ากิน กินก็ตำหุ่งแซ่บเด้
นั่น กินข้าวแค่
ตอนตอนอยู่กรุงเทพนี่ก็กินแบบซี่แล้วนี่
ไม่กระทินข้าวกินมาหรือเปล่าแก่เด้อ
อุ้ย อยู่ใส่
มาช่วยใช่ไหม
นี่ เขาอะเขาเก็บเขาเก็บกุ้ง เขาเก็บรวยเพื่อน แต่ตอนนี้บ่มีเพื่อน เพิ่นบ่ว่าเอาหนังยางมัดไว้เนาะมันจัง
แม่น
เอาไว้อยู่ใส่ล่ะลูก
เห็นไหมลูก
บ่เห็นครับ เพิ่นว่าเพิ่นเข้ากล้องเพิ่นดำเพิ่นว่าแม่พาไปตากแดดเพิ่นว่า แม่ทักพาตากแดดบนมือเพิ่นว่าลูก
สบายดี
แม่ แม่พาไปใช้ไปตากแดด แม่คือบ่ดำจ้ะเอ้าแม่ทากันแดดเพิ่นว่า แต่เพิ่นบ่ได้ทาเพิ่นว่า อืมเอามาแล้ว
เอาไหมลูกเอามา
ใช้มาได้เนาะพี่น้อง
บอกว่าลูก เม็ดมะกะทิน
แซ่บได้กินแบบตำหุง
กินบ่เบื่อเนาะ
บ่เบื่อตำกินคู่มื้อก็ได้พ่อแม่พี่น้อง
แม่ลูก เอาคือไปเก็บไข่ให้ลูก
แบบแบบ
ไปใส่ยา
มาใช้เอง ใช้แค่นี้เนาะ
มาใส่
น้ำลายแซ่บน้ำน่ะ
เนาะกระถิน
เพิ่นนะเพิ่นอยากโรย
อืม
โอเค
โอ้เป็นได้แซ่บกระถินมันนี่
เหมือน
กินอีกไหมลูก
เป็นได้แซ่บพี่น้อง
แต่แซ่บไม่กินอีกไหม ผมรัก แปะบ่วงมาอยู่เลย แปะบ่วงมาให้ป้า
อืมครับอีก คักคัก
โอ้ยหลวง กัน อยากเลย
เอาแม่มานั่งกินนะ แปะบ่วงมาให้ป้าแป๊บ
เอ่อส่วนนั้น แต่ที่ตำหุ่งกันนะว่ะ
มาเพิ่นไปกิน
คืออยากแค่ว่ะ
มาเพิ่นไปยังกินดิ
มาเพิ่นมายังนั่งกิน
ว่า
มันอยากชวนนี่
น้องจะคิดว่าป้าจอยป้าจอยไปใช้เด้ว่ะ ป้าจอยนอนว่ะ
<laughs> ปวดหัว
สักพัก สักพักนึงเห็นมา
<laughs> ปวดหัวข้างเดียวจักเป็นหยัง ปวดอยู่ตลอด
มากินไหมลูก
เพราะว่ามันจอยขาดกาแฟ
อืมป้าจอยบ่ได้กินกาแฟลูก
อืมต้องคอยกินกาแฟบ่ได้
ป้าจอยกินกาแฟก็ช็อกไว้แล้ว
กินในหัวใจสั่น
อืม
กินแล้วไม่อยากวิ่งหัว
กินข้าวเกรียบ กับ ตำแซ่บนะ
แล้วก็
ถุงนี่ว่าชิบชิบปลายพันพวกนี้
งับไปแน่
แต่กี้ตอนขายขายน่ะข้อยซื้อมาถุงหนึ่งประมาณเจ็ดพันตอนนะ
ฮะ
ตอนนี้คือสิบ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้แล้วนั่น
บ่ได้แล้วของทุกอย่างขึ้นบ่ได้
สิบปลายพันแล้วจ้ะ
สดมากระสิกเนาะ
อืม หมักกะทิน
อืม
บ้านเฮาก็หมักกะเสก
แล้วแต่คนจะห้องอ่ะ มากระเชกก็ได้มากระทินก็ได้ ครับอ่ะ
มันดีเนาะ
เผ็ดแต่แซ่บ ถ้าบ่เผ็ดกับบ่แซ่บ
ปาก หลายปาก
อืมเอาพอ
ปกติมีบัวใส่เนาะ
อืม เต้านั้นบ่ใช่
อืม
มันทุ่งยาตัวยัง
ห้องสาธิตก็บ่บอก
อะไรชอบมาคืออีกว่าใส่อีก
หมายยัง
ก็คือ
แซ่บคักแซ่บคัก ไปแล้ว บ่ไปแล้วนะ
อะไร เอาเบิดบ่
บักเราใจลูก
ฮะ
ใจสิกินแบบใช้แล้วนะ
บ่ ว่า ว่านั่งกินตำหุงก็ไปนั่งกินหมดเลยตอนนี้จะมากินน้ำ
ถึงมือจะโชว์สีมือเลยเด้อ
เนาะ
ตำให้ป้ากินเลยเด้อจะ
มาหุง
จะตำตอนนั้นก็แซ่บแล้วจะตำ
ให้มึงงามไหมลูก
ใช่บ้าง คักบัด
แค่คักขนาด
จะเป็นดูทาง
หึ
ลงทางไปใช้ดุ
ดูทางกระดาษ แบบเลยกันที
แซ่บเนาะ
ครับ นักเข้ามา นักเข้ามานักเข้ามาไหม
ยังบ่เห็นอยู่บ่
กูเห็นหน้า
แม่น่ะป้าบานถึงเบิ่งอยู่ <laughs>
มันแตกต่างกัน
อันนี้ไผอันนี้ไผ
ตัวน้อยๆ เอ้ยน้อยทั้งกลางดำกูมู
แม่
บอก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 ป้าลุงเนาะไผอัน
ใช่
บอกป้าอยู่
ห้องเหรอ
บอกป้าลุงมาโทรศัพท์อยู่
ใช่ ห้องเหรอใช่เบ้ ใช่
มันคือมีบ่
ห้องว่าอย่างไร บ่แม่น
ห้องมาได้
ห้องอะไรแต่ละแต่ละมื้อ หือ
เมียไผอันนี้ บอกอยู่
ชีวิตประจำวันน่ะลูกห้องลูกห้องแบบไหน
ป้า
อืม
ป้าจอย
อืม
แม่น
จอยแม่ไผ
เนี่ยงานหญิง
มีห้องบุญ
เมียน <laughs> เมียนผู้บุญ
แพงอยู่ว่าแพงบุญ
แพงบ่
หืม
แพงอยู่บ่
แพงบ่แพงบ่บุญ แม่ถามมา
ป้ากับลุงแพงไม่มากกว่ากัน ป้ากับลุงแพงไม่มากกว่ากัน
บุญกับป้าจอยแพงไปกว่า
แช่มกัน
ทำกัน
พร้อมกันอืม ไปลุงบุญแพงหลายอยู่บ่
ยังไงวะ
แพงบ่ เรือร้านได้ค่ะ
หลาย
ร้านแพงไหนบ่ร้าน
หลายก็แพงหลาย
ร้าน
แพงไหนบ่
กินฮอดบ่
อืม
กินฮอดบ่ลุงบุญบ่ได้มา
พี่หอดบ่ลงบุญบ่ได้มาเมื่อคืน
เนี่ยเนี่ยให้ถ่ายถามหน่อยสิหมดบ่
มาเลย
โอ้เมียน่ะกินฮอดอยู่ละ
หอดโอ้ช่างเมาแท้เหอะ หอดแล้วปะ
อยากถามหลานนะว่าหลานกินฮอดลุงบ่ หืม
บ่แรงคือสิโดดกอดหอมแก้มมาแล้วบ่แรงเนาะ
เอาเอาหมากกระถินไปห้อยใส่ที่นอนเด้อ สามัก
เพราะว่าเพิ่นแต่ละมื้อเพิ่นสิคอยถ่าลุงเพิ่นมานะพ่อแม่พี่น้อง
ไปนอนถ่าเนาะ
นอนถ่าแล้วก็บางทีก็พ่อเพิ่นฝากขนมมาให้นำจังซี่นะ
ไปนอนเผาอยู่เพื่อนป้าจ้อยเพิ่น
แล้วก็อัน เธอก็สิแบบ แพงลุงเป็นพิเศษนะ
เพราะว่า
รอหอมแก้มยังสินะเพราะว่า
ลุงนี่มาฮอดอากาศเล่นเนาะเล่นน้ำลานแบบเล่นกอดหอมลานที่นะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น เพราะว่า
ถึง
บ่าวบุญนี่บ่ได้มีลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอันถามได้เพราะว่าข่อยมีลูกไปเพิ่นบ่ได้แบบว่าก็เลยแบบเห็นนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกับดานแพงดานเป็นพิเศษแท้นะ
เป็นเป็นหยังที่แบบว่าบ่มีลูกมา
อัน
เป็น
อิหยังอ่ะจักเพิ่นสิฮ้องว่าอิหยังตัดปีกมดลูกเนาะพ่อแม่พี่น้องปีกมดลูกแตกนะปีกมดลูกบวมกับ
เป็นสาเหตุหยัง อืม ผ่าตัด
มดลูกบ่ดีแน่หั่นแหละ
ลูกแม่งเนาะ
ก็เลยตัดปีกมันพ่อแม่พี่น้องตัดปีกมดลูกก็เลยบ่สามารถที่จะมีลูกได้
แค่ยังมันเฮีย อืม
ก็เลยอัน ลุงเพิ่นก็ได้แพงน้องสายทิพย์เป็นพิเศษเลย สามลูกคนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องข่อยก็แพงคือกัน
แต่ละมื้อ สะท้องเขาห้องก็คือเพิ่นไปเฮือนป้าเพิ่นเนาะสะท้องก็
แม่เพิ่นจะนอนนับแต่ละมื้อ ไปนอนน้ำไปนอน
เพราะว่า เพิ่นสิไปอยู่พุ่น
รอลุงอยู่น้ำป้าค่ะ
เฮือนเฮา
รอลุงเพิ่นมาจะเลิกงานมา
เฮือนเฮาติดกันเนาะ ถ้าแบบเมื่อใดมาเด้อเพิ่นรอบ่ไหวเพิ่นก็มานอน หลานก็ไปรอคุมื้อ จักรอไผ รอไผ
อืม
รอไผ
รอลุงเนาะ
เอา
รอแต่ลุงอ่ะ
รอหอมแก้มลุงคุมื้อนะ
<laughs>
<laughs> รอหอมแก้มลุงคุมื้อ
รู้สึกว่า พักในแบบ ไปรอคุมื้อเลยตอน ขาดความอบอุ่นเยอะ
บ่ขาดดอก
<laughs> ถ้าขาดว่าฮ้อนอีกเนาะ
หอนอีกลุงกับป้าก็ให้เต็มที่
อืม เพราะว่าเฮาก็สิเข้านอนก่อนเพิ่นคุมื้อ เพิ่นก็สิไปเล่นนำป้าจ้อยเพิ่นไปนอนท่า
นอนถ่าลุงมาบางทีกับเพิ่นสั่งตำแบบที่ไหนพ่อแม่พี่น้อง เลิกลื่นก็ต้องรอกิน ลุงเพิ่นก็สิซื้อตำมาให้ มักกินขนาดน้องสายทิพย์นะมักกินตำ
หางมัน หางมันเป็นตำกุ้ง กุ้งกุ้งกุ้ง
มันก็สิมักสั่งตำ
ตำกุ้งเนาะเพิ่นมักกิน
ตั้ง
รอ
แต่ส่วนมากตอนเว้นน่ะมันบ่มี มันสิแบบ พอได้กินกะ
ห้างก็เจ้าเป็นเปิดกลางคืนนะ
ประมาณ ห้าหกโมงหกโมงเนาะเพิ่นตั้ง
แม่น
เฮาผัดค่ำแล้วเฮาก็ บ่ได้ออกไปเนาะ
อยากไปขี่มักกะลูด
เพราะว่าลุงเพิ่นเข้ามาก็สิแวะซื้อเข้ามาให้เลยสินะแบบเป็นบางมื้อ ผมมีลูกกับน้องสายทิพย์นี่แหละเป็นลูกเป็นป้าเนาะ
อืม
อย่าพาอย่าพาบ่อย่าพาว่าวหลายกินก่อน
อืม
มาพี่น้องอ่ะทำอิ่มเร็ว
อืม อ๋อก็ ยันป้าบ่ทันบ่ล่ะเนี่ย ป้ากินบ่ทันแน่บ่ได้เดียว
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็น้าทองอิ่มไปที่เรียบร้อยเนาะ เฮาก็สิจบคลิปพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
คือสิบ่อิ่มง่ายพี่แม่น้องมาหลังเพิ่น
ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ที่สาวทองลืมบ่ได้กะ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะหลายๆคน
กดได้กดแชร์
ทั้งประเทศไทยประเทศนอกเนาะ ประเทศลาวเฮาก็คือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องกะ เอฟ ซี ทุกๆคนแหละพ่อแม่พี่น้องที่บ่บ่กดข้ามโฆษณาสาวทองเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวทองก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่ซอยเหลือสาวทองแบบ ซอย ซอยเบิ่งซอย เบิ่งคลิปเฮาเนาะแบบ
แม่น
เออสาวทองก็ขอ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆแบบว่าเออสาวทองก็หาเงินแบบ
สิได้แบบว่าสะท้องก็สิได้มีเงินแบบซื้อตำซื้อเครื่องมา
เลี้ยงลูกเนาะพ่อแม่ <laughs> จะได้มีเงินแบบซื้อตำซื้อหยังแบบ
ซื้อปลาแดกปลาโลอีหยังมา
มาชูลูกกินจังซี่พ่อแม่พี่น้องชีวิตประจำวันของสาวทองก็คืออยู่กับลูกสองคนนะกะ
ตำแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง แม่น
ถ้า อยู่กับป้าจอยเนาะ
ถ้าว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังนะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นถ้าว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกก็คือว่าอยู่ร่วมกันนี่สามคนเนาะ
ช่วงนี้ดำนาแล้วแล้วก็เลยได้อยู่เฮือนกับหลานพ่อแม่พี่น้อง
แม่น ถ้าช่วงดำนาสาวทองก็บ่ได้เฮ็ดนาสาวทองเนาะเพราะว่า
อาจจะบ่ได้อยู่พ่อแม่พี่น้อง
สาวทองบ่มีนาพ่อแม่พี่น้องสาวทองก็สิอยู่กับลูกสองคนเพราะป้าจอยเพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วเนาะแบบว่าดำนาดำหยังแล้วก็เฮาก็สิอยู่นำกันสามคนพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดแม่น แม่น
ไปใส่เฮาก็สิไปนำกันเนาะ
อัดสามพี่น้อง
แม่นสาวทองก็มีมอไซค์คันหนึ่งก็อัดสามเนาะพ่อแม่พี่น้องชุบเพิ่นก็มีรถไฟฟ้าคนละคันแต่ว่าเจ้าทองเขาบ่ให้เจ้าทองขี่นำเนาะเจ้าทองมีมอไซค์คนเดียว
อัดสาม แม่น ขี่บ่ได้ ถ้าไปก็คือไปแต่น้องสายทิพย์กับอันป้าจอยคนละขั้นเท่านั้น
เจ้าทองที่นั่งแต่มอไซค์คันเดียวเนาะ
หรือว่าอัดกันได้แค่สองเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง
แม่น โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เจ้าทองกะสิกราบลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายด
สบายดีีพ่อแม่พี่น้อง